อ่ะ
อ่า
<laughs> จากเกม เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด กูมาถึงเกมมันหมดเลยนะ
The Mimic
โอ้
หมด
เกมนี้ให้ทำอะไรวะ
The Mimic
เกมนี้ก็ดำเนินตามเนื้อเรื่องไป
อ๋อเป็นเกมผีไม่ใช่เหรอวะ
เออ
กูออกเกมทันไหม
เออ ไม่ แล้วแต่
จะจะเริ่มมาเลยไหม
เอ้ยไปเลยไปทางไหนอะ
ออกไปเลยก็ได้นะถ้าใจเองไม่กล้า
โอ้ย
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
มา
อ่ะ
เลย
ต้องไปเว้ยต้องไป
น่ากลัวน่ากลัวมากเลยแล้วคนอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ที่นี่มัน
นี่ไงนี่ไง ตามหลังมาอยู่ เมื่อกี้ไปเช็คอะไรก่อน
หลง ว่ะ
เกมนี้กูว่าน่าจะยืดเยื้อ
ไม่ยื้อเอาอย่างเงี้ยรีบก็ไป
เออ อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เลย
อะไรวะ
Locate the key the อ่า
มันเขียนว่า อะไร
มันบอกว่าให้เราไปไอ้นี่ ไปหากุญแจตามริมสระ
อ๋อ
ตามรอยเท้าไป
กูไม่ตาม กูจะไปขโมยกระเป๋าเด็ก
เดี๋ยวนะ
วันนี้ถ้ามันมีนะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
ตามหลักเรื่องผีแล้วถ้าเราตามรอยเท้าเราต้องเจอ jump scare ไม่ใช่
เออ น่า ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> โอ้โห
เราฟังหลายอย่างไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ภูมิ กูจะโดดลงน้ำ
เฮ้ยอะไร
อึ๊บ เอ้า โดดไม่ได้
มันติดขอบนะมันไม่โดนหรอก
เฮ้ย โดดไม่ได้
ติดขอบ
ไหนไหนไหน
โดดไม่ได้โดดไม่ได้
ล่องหน
แล้วต้องไปทางไหนเนี่ย เอานี่
ก็ตามรอยตีนเรื่อยๆ
ไม่รู้ ตามรอยเท้ามั้ง
ห้องอะไร เปิดได้ปะ
นี่ห้องนี้ห้อง
แล้วเขา
เฮ้ยเสียง
ห้อง
เขา
อะไรอะ
นี้โคตรยูฟูเลย
เหยียบเฮดูบอยกันเหรอวะ
Hellboy
แอนอาร์ต
เฮดูบอย
โอ้แฟนอาร์ต แล้วใครมันทิ้งขยะเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โห ห้องมึงเน่ามาก
หอมหวานมากเลย นี่นี่รอยตีนมันต่อไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันรู้สึกได้ถึง
เฮ้ย
อะไรบางอย่าง
ภูมิ
ไอแมวตัวนั้น ว้าว
สอง แสงสว่าง
อีส
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ Carry b o s บาร์อ๋อ ให้ตามรอยเท้าเหมือนเดิมแหละ
อ๋อ
เฮ้ยเห็นตัวอะไรวิ่งอยู่ดูหลอนนี่มั้ยน่าจะหลอนนะ
มึงมึงหลอนแล้วล่ะเฮียพูดมากเหรอ
ผีตัวนี้น่าจะชื่อว่าผีผีน้ำแดงเฮลดูบอย
โอ้เฮีย
เฉีย
เฮ้ย ในขณะนั้น jump scare
ยังยังรีบกันนะ
อะไรอ่ะ
คุณแชร์ไงคุณแชร์
ภาษาอะไรวะ
เอา
เฮ้ย กุญแจ กุญแจ key
มึงจากภาษาญี่ปุ่นมา
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
จีแดงไม่ใช่เหรอ
<laughs> จีนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนลอก
เฮ้ย ประตูไหนวะ ซ้ายขวา
ไปไอ้ประตูที่เล็กที่สุดเว้ย
เอ่อ ขวาร้ายซ้ายดี
ไม่ ไม่ กูจะไปประตูใหญ่
ไปเลยไปเลยสิ
มีอะไรวะ
ไปทางหน้ามืดอ่ะ
พี่ระวังด้วยนะครับลูกพี่
ไม่มีอะไรวะเนี่ย
แพ้
โอ้ระวังนะครับลูกพี่
อย่ามาแห่ใส่กูอะไรเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เปิดไม่ได้
เฮ้ยเอานี่ไงเฮ้ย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 ทำไมตัวมึงบินหมุนหมุนหมุน
ไม่มีกุญแจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ผีสิง
ผีเข้าอี
เฮียเฮ้ย
ผีเข้า
ต้นอะไรวะ
น้ำสิงอะไรไม่ใช่
ต้นอะไรวะ
น้ำสิงกูโดนน้ำสิง
ซากุรัน
น้ำสิง เฮ้ย ทำไมต้นซากุระมาอยู่ที่นี่ โอ้
ไม่รู้
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ โอ้
ช่างน่ากลัวซะเหลือ้เกิน
โอ เทนเทนเข้าไปในห้องน้ำสิ
ไม่ไป
ห้องน้ำ
วันน่ะมันมีโน้ตนะเว้ยแล้วก็
อะไรวะ
เฮ้ย
สิงมาก
โน้ตอะไรวะ
ข้างหน้ามีโน้ต
อะไรเสียงอะไร
เสียงอะไรเมื่อกี้นี้กูได้ยินเสียงเหมือนเอ่ออะไรเคาะสักอย่างในห้องน้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
จะรู้ได้ไง
เชี่ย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 กูกลัวละ
ำไม่รู้อ่ะ
จริงวะเนี่ย
อ้าวลูกพี่ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเสียงใครร้องไห้วะ
กู ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
กูเริ่มหลอนละ
เฮ้ยประตูนี้ใช่ปะ ไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องเลย
สับลองเปิดดู
เอาเปิดได้เหรอ เอาไปไปไป โอ้ ตีดเฮ้ยเหี้ย
ตกใจ ตกใจเมื่อกี้นี่อะไรวะ
ใช่ใช่เมื่อกี้กูก็ตกใจ แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยคอปเตอร์เปิดประเด็นละอะไรวะ
เอาเอาเอายังไงยังไงเฮ้ยกุญแจ
เดี๋ยว Mimic
เสร็จกูเสร็จกูกุญแจสอง
อุ้ย อะไร
ภูมิ
อุ้ย
ไปแล้ว
ตัวเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย ตามหลักของ วาตาชิวาหรือว่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขาชอบวิ่งเข้าใส่ผีกูเอง
อ้าว เชี่ย
กูรู้อยู่แล้ววิ่งเข้าต้อง jump scare แล้วกูอยู่ไหนกูเนี่ย เอาวันนี้
เฮ้ยคุณนึกว่าภาพหลอน
ภาพหลอน ภาพหลอนเป็นไงมึงวิ่งเข้าใส่กับกูเลยเหรอ ใจกล้า
เฮ้ยนึกว่าภาพ นึกว่าจะแบบอะไรวะหลอกดาวเงี้ยไอ้เงี้ย
โอ้ยพ่อมึงไอคอปเตอร์มันไม่พูดเลยวะ
เมินเหรอ
เฮ้อเมิน
ช่างบังอาจ
ไม่รู้เก็บกุญแจละ
ซื้อเครื่องใหม่กูเว้ยหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเอากูติด อะไรของเกม
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
กู เดียวตลอดใช่ไหม
ไปทางนี้เหรอ
สุดยอด
เออได้ได้ยินอยู่ละ
เฮ้ยเปิดประตูอะ
เสียงอะไร
เปิดไม่ได้วะ
เฮ้ย
ใครอะไรเลย
เมื่อกี้นี้กูเปิดประตู
ไวโอลิน เฮ้ย
สีซอยคอยฟังไม่ใช่ไม่ใช่
ไวโอเลต
นี่นี่โน้ตโน้ตอ่านดิ
ไหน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 
พระรามอังกฤษ
เฮ้ยภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
กูไม่ใช่กูไม่ใช่ซีรี
แสงไม่พอกู
ไม่รู้จะ
<laughs>
ขี้นกคู่ครับเปิดเจอคำสาป
วิ่งเข้าไป ประตูเหรอ กูรู้มันใช้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยอะไร
เปิดเอาทีละคน
ไหนนี้
เฮ้ยกูไปเองกูไปเองกูไปเองกูเปิดซิงก่อน
วางปาก
ช่องแคบมะละกา
บายบายทำไมเรายังไม่หวา
แล้วทำไมกูต้องไปคนสุดท้ายวะ
มันไม่มี
กู
อ้าว
อะไรหรอกโอ้ยไม่ต้อง
เริ่มหลอนละ
อ้าว
กลัว
เฮ้ยทำไมมันมืดไปหมดเลยวะ
มันมันกำลังโหลด
อ้าวหวัดดี
เฮ้ย
แบบนี้
หวัดดีหวัดดีไอ้ภูมิ
โอ้
ทำไมกูไม่ว้าวะทำไมฉันยังไม่ว้า
ใจ
<laughs> ทำไมฉันไม่วาร์ป
<laughs>
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีประเด็น
นี่ อุ้ยโอบิวัน
เฮ้ย
อืมทำไมนายถึงเลือก
ผีน้ำเฮ
เฮ้ย
ทาง
ลดูบอย
เกมนี้มันบอก
แห่งพลัง
เกมนี้มันบอกว่ากดชิปเพื่อวิ่งใช่ไหมกูว่าเราเก็บส stamina ไว้อยู่ว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยรอกูด้วย
โอ้ย
ผีน้ำแดงเฮลดูบอย
ผีหลอกมึงแน่
มัน
เสียงเกมแล้ว
ผีหลอกมึงแน่
หลอนหลอนหลอน
เฮ้ยตามหลักของกู
ผีน้ำแดงเฮลดูบอย
วาตาชิวะคาเนสตา เอ้า
เห็นไหมมันหลอกดาว
หลอกดาว
เออ มันเล่นกับความรู้สึก
อ๋อ มันเล่นกับความรู้สึก
เฮ้ยภูมิ ภูมิอะไรตามหลัง
เฮ้ยอะไร
อะไรตามหลัง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยกูมองไม่เห็นเฮ้ยเหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโดนทิ้งแล้วภูมิภูมิผีมาผีมาผีมา
หายละ เฮ้ยจริงดิผีมาเหรอ
เออ
จริงจริง
ไม่มีหรอกกูพูดไปงั้นแหละ
เอ้า
หลอกดาว
โอ้ หลอกดาว
ถ้ามึงอยากเจอผีมึงก็ไปเล่นโหมดในเมนเดแน่นอน
กู เจอแล้วตายตายเลยด้วย
เออ
กูว่า เฮ้ย
ใช่มันตายแล้วตายเลย
เฮ้ย
เกมนี้กูบอกตัวว่าเดี๋ยวกูทำแบบเป็น chapter หนึ่งสองสามเลยนะสามสี่เลยจบไปเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาให้ดูจนจบเลย
เออ
เฮ้ยร้านราเมงปะกินกินข้าวก่อนปะกินราเมง
ใช่
มึงได้เวลาออกทะเลแล้ว
ก่อนปะ
เราจะไปไปถึงแกนไลน์กันแล้ว
แกอะไร
แกนไลน์
วันพีซเหรอ สมบัติของฉันอ่ะก็ไปหาเอาสิไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ฉันเอานาฬิกาทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้ว
อ๋อ กูว่าข้างกูว่าข้างหน้ามี
อ่า
jump scare เชื่อกูดิมั่นใจ
เออ
อ๋อนั่นเหรอ
ดูนะ
วิทยา
ปัง
ตามนั้น
เฮ้ยว้าย
ไอเสียง เสียง
เออไอ้เหี้ย
เสียงแบบตัวโคตรเลียว
หลอนมาก
ร้อนสุดๆเนี่ยเขา
โอเคเฮ้ย
นะ
กด
เขากด
เขามังกดมหาสนุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน ถ้าเราไปซ้ายเราจะไปเจอคีย์แล้วเราไปทางไหนจะไปเจอประตูเว้ย
ช่างหัวแม่ง โดนสดแม่ง
ไม่รู้
เฮ้ยโดนสดเลยเหรอ
โดนสด
เอา
I I don't care
ตามหลังลูกพี่แล้วกัน
ไม่รู้อ่ะกูตามกูตามไอคอปเตอร์อย่างเดียว
ตามลาอะไรเด้อ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เราไปทางไหนต่อเราเจอ
ไรประโยชน์
ไอ้เหี้ยแล้วว่าทำไมมึงเจอกุญแจวะมึงดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ๋อช่ำชองไง
อะไรวะอะไรวะ
ช่ำชอง
ช่ำชอง
เฮ้ยกูว่าข้างหน้ามีเชื่อกูปะล่ะ
สอง
ไม่รู้ตามคอปเตอร์
อยากเจออย่างนั้นเหรอ
เชื่อ เชื่อ มัน
อย่าเชื่อเลย
<laughs> โรคหัวใจกำเริบไหม
เต้หลอน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยหลอนว่ะ
ทำไมกูเล่นมาช่ำชองกูยังรู้สึกหวั่นเกรงหวั่นกลัว
เออหลอน
หวั่นหลงทาง
กูได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง
หวั่นไม่เจอผี โอ้ชิต
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> โอ้ชิตจอน
กูตาย
แตกสอง
นี่มาแล้ว
แตกสองสวยไม่สวย
กูตาย
ยังไม่ตายจอนนี่
ทำไมต้องเป็นกูวะ
เฮ้ยไอ้
ทำไมต้องเป็น
ไอ้คอปเตอร์รอด
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
เฮ้ยหวัดดี
เฮ้ย
ทางตัน
เฮ้ย
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ my god
เรียบร้อย ความหวังสุดท้าย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
จอนี่กูวิ่งมาบ๊ายบาย
เอ้ายังไงอะเจอไหมล่ะได้ไหมล่ะ
ได้มากได้กลับมาที่เดิมเลย
ไหนวะ
กูไม่ตายไปกูรอดชีวิต
ไหนวะไหนมึงวะไม่เห็นมึงเลยเอานี่ไง
มึงออกมึงผิดทางแล้วย้อนกลับมา
ไหนไหน อ๋อ
เออมาแล้วมาแล้ว
อ้าวอยู่ด้านหลังนี่เหรอ
ไม่รู้อะ
ตกใจเราต้องคุ้มกันคอปเตอร์เว้ยแต่กูกลัวว่ะ
นำไปเลย นำไปเลยจอนี่
โอ้
กูกลัวว่ะ
จอนี่นี่ใครวะ
กูกลัวว่ะ
ไม่รู้ว่ากูตามไปคอปเตอร์อย่างเดียว
ค่อยเป็นค่อยๆไปเจออะไรก็วิ่งหนีนะจ๊ะ
เออ
ไม่รู้ว่ากูเป็นตากล้องกูห้ามตาย
ตากล้องต้องไม่ตายโอ้ชิ
อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งเอาเหี้ยกูโดนมันตามไปติดๆเลยเว้ยตอนเนี้ยเอาวันดีภูมิเอามึงก็ไม่รอดเหรอเอามันตัดมันตัดขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว อุ้ย
ใช่กูรอดไง
เช เค
อ๋อเฮ้ย
คอปเตอร์ช่วย
แต่รอด
คอปเตอร์
ชีวิตพวกเรา
กอดกอดก้อดหน่อย
โอ เป็นพระคุณ
The แบก
ขอกอดหน่อย
อย่างสูงมากครับลูกพี่
ขอกอดหน่อย
รอด
รอดรอดโอเคว่าข้างหน้ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
รอด
ยังไง
รอด
แล้วภูมิอ่ะภูมิใช้วิชา
เฮ้ย
รอด
ตัวเบาอยู่
วิชาตัวเบาขั้นสูงสุดเหรอ
รอดดิ <laughs> พอเนื้ออากาศ
ฮะ
เฮ้ยหล่นลงมา
ไห
อ่ะล่วงแล้ว
ไอ้เหี้ย
น เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกัน
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อที่นี่เหรอป่าวิปริตเว้ยมุกอะมันมีไม่มีสิ้นสุดเว้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ป่าวิปริต
มุกอะมีแปดประเภทไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้
อ๋อ
มุกสาวาทาอะไรเงี้ยไม่เคยทำ
มุดอะไร
มุดตูนไงเกี่ยวเกี่ยว
อืม
<laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีอะไร
<laughs> มุตุ
วาตาชิวะคาเนสตา
เฮ้ย
เออ
บาย
อ้าว
อย่าเล่นกับ
บาย
หายไปแล้ว
ความรู้สึก
อะไรอะ
เคนมึงโดนคำสาปนะมึงจะติดบัฟคำสาปแล้วมึงเจอคนเล่นพิน
อ้าวเรียบร้อย
ไหว
Talk to the farmer
เออแนะนำให้กับคุยเลยจะดี
มีจัมป์สแกร์ไง
เฮ้ยหมู่บ้านลับแลหมู่บ้านลับแล
อุ้ยอ่าตกใจ
เฮ้ย
รับแรอะไรไม่
เมื่อกี้อะไรวะ
farmer farmer ไอ้นี่แน่นอน
รู้ว่า แร แน่นอนยาวแน่มึง
เนื้อเรื่อง เขาบอกว่าเขาบอกว่ามันไอ้นี่อะไรวะไอ้เมืองเนี้ยมันมีความผิด
มาแท้
ปกติเว้ย
I don't care
พี่น้องที่มันพี่น้องของมันอะมันหายตัวไปนานแล้วตอนที่มันเดินเข้าเมืองไปอะ
อย่าเลยอย่าเลย ว่า
แล้วก็
เขาก็จะไม่กลับมาอีกเลยแล้วกูก็ได้กุญแจเว้ย
เอา เอาทำไมอะข้างในมีอะไร
อ๋อข้างในมีกุญแจไง
เอาไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ว่า
โทรมาเร็ว
ฮัลโหลเพื่อน
มาดิ
คน
ตามมา
ถ้ำงั้นเหรอ
เกโอเฮีย
เราต้องเข้าไปในถ้ำงั้นเหรอ
เฮ้ย
อ่าคราวนี้มันจะไปขวาซ้าย
ซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าหลัง
เราเราชอบท้าทายไปขวาดีกว่า
เฮ้ยแต่ซ้ายก็น่าไปนะ
ข้าม
เพื่อจะเถอะไปขวาดีกว่า เนี่ยน่ารักมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย ลุมแม่งเลยลุมแม่งเลย
ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม
ลุมแม่งเลยเอาเลยเอาเลยทำตัวมันไม่ได้กูทำทำหุ่นแม่งไงไ
เฮ้ย
หน่วยกล้าตายไปดิ
ม่ ไม่ไม่ไม่กู
ทหารอ่ะ
กูจะไม่มีความเป็นญี่ปุ่น เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรบางอย่าง
โปมึงลืมเปิดไมค์ป่ะ ไปซี่ไปเลย
ไม่ไม่ไม่เปิดเปิดอยู่เปิดอยู่
เฮ้ย ให้ภูมันวิ่งไปกูก็จะวิ่งไปเหมือนกัน
อะไรวะ
อย่านะ
ไปเลย
เฮ้ย
อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างไว้เนี่ย
ยาเมโร
อืม
วาเรีย
เฮ้ยเฮ้ยภูมิไปแล้วนะเว้ยเร็ว
เอา
อ๋อเอาไปด้วยไปด้วยไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
กูไปกับไอ้คอปเตอร์
ตั้งนี้
ร้องเพลงให้เตอร์ฟังเราก็จะเสียงเลย
เราจะแค่ไหนกันเชียววะ
แกแกแค่ไหน
แค่ไหนกันเชียววะ
มาข้างหน้าภูเอ้ยไปข้างหน้าเว้ยไปข้างหน้า
จะแค่ไหนกันเชียววะ
ข้างหน้า
เดินหน้า
จะแค่
อะไร
ต่อไป
ไหนกัน
ไร้สาระ ไม่ไปไปทำไม
โอ้ชิจอนี่บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเดินได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้าเรียบร้อยเดท
อุ้ยว้า
เน็ตมันดีเลย์ด้วยนะประเด็น แล้วกูจะวิ่งเลยนะ
เออวิ่งเลยดิแย่มันเดินตามมันทันแล้วเว้ย
อ้าววัตชิวะไคเดสตา เฮ้ย
อย่าไปต่อหน้ามัน
รอดว่ะ รอดเฉย หวัดดีหวัดดี
แล้วแล้วก็รอภูมิก่อนรอภูมิก่อนรอไม่ให้ครบมาให้ครบไม่ให้ครบอย่าไปอย่าวิ่งอ้อม
พักหายใจ พักหายใจ
พักหายใจ
เห็นเห็นเห็นการเดินชนตอนนี้ไหม
พัก พักหายใจแป๊บนึง
เฮ้ยไม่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 กูจะไม่เข้าไปใกล้มัน
โอมาชิดขวาชิดขวาชิดขวาแล้ววิ่งมา
ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้
เออ
มึงชิดขวาแล้วก็วิ่งมาเลยเฮ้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 ยมึงดูดิ
เออมันตาม
ยาเมโ
ทำ
มันตาม
ร
วิ่ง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 
วาเรีย
โอเคพักหายใจก่อนพักหายใจพักหายใจก่อนใจเย็นๆน้องชาย
เอาเนี่ยเทนเอาเนี่ยแหละ เห็นเห็น
เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยกูมองมองหน้ามันเลย
เอาเนี่ยแหละตรงไปเลยตรงไปให้เร็วที่สุด
ไม่ไม่หันตาม
กูจะไม่ไป
ซิกแซกหลบลูกปั่น พอไหม ใครนำ
พร้อม
ไปละ
ไปแล้วไม่สนแล้ว
ไปเหมือนกัน
ไปละไม่สนละ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
กูกลัว
ยาวๆเลยยาว
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
นะเฮ้ย
ๆเงี้
มันคืออะไร
ย เงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูว่ากูจะตายไงไม่รู้
ประตูประตูประตู
เฮ้ยกูรอดวะ
โอ้ easy ว่ะ easy
ไม่รู้กูไม่ไป
สวยพี่สวย
นะเฮ้ย
กูเริ่มหลอนละ
มีเพื่อนภูมิเห็นเพื่อนบ้านด้านบนไหม
ไปแล้วครับกลับบ้านละ
อุ้ยเสียงเพลงมาแล้วแล้วมึง
เฮ้ยข้างหน้าข้างบนมีอะไรอ่ะ
ฉากเดบิวต์ โอ้โหฉากเดบิวต์ในตำนาน
เพื่อนบ้านไง
อ๋อ
มาละ jump scare มาละเชื่อกู
เอาเฮ้ย
ซิกแซกซิกแซก
หายไปไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยเราเข้าบ้านมันมันไม่โกรธเหรอวะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเทนเทนขึ้นไปด้านบนไหม
ไม่กูไม่ขึ้น
งั้นก็ลงแล้วกันไม่ขึ้นงั้นก็ลง
อืม
ยุย
ยี่
เฮ้ยลงมาดิ
เฮ้ย
ยุย
ยี่
ขวาร้ายซ้ายดี
มันมีทางแยกวะ
เฮ้ย
แล้วจะต้องมีกับดักแน่นอน
เฮ้ยเหี้ยพูดมากว่ะ
กับดัก
แล้วฉันพูดนี้
เอ้า
กับดักที่ว่านั่น
ก็ชัด
ประตู
คืออะไร
แลจะเอ้ยแล้วไอ้กุญแจที่มึงใช้นี่คือกุญแจที่มันมาจากไอ้ไอ้ farmer เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้กูไปก่อนบ๊ายบาย
นี่ไงด่านที่
อ้าว
บายบายบาย
มึงรักมากเลย
กูตามหลัง
ด่านที่มึงจะรักไปตลอดกาล
ไม่ไปเว้ย
โอ้ไม่นะ